สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ ตั้งบนซิงค์ง่ายๆอย่างเงี้ย มันจะเปลี่ยน ง่ายมากเลยนะครับเนาะขั้นตอนแรกเรานะครับ เริ่มต้นนะครับ ปลั๊กเนี่ยถอดปลั๊กออกมานะครับ แล้วก็วาง ให้ห่างน้ำนิดนึงนะครับ แนะนำให้ถอดก๊อก น้ำนี้ออกด้วยครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เปิดฝานี้ออก วางเรียงปกตินะครับวางเรียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ เราถอดแผงวงจรตรงนี้ครับ ขึ้น นะครับ ตรงๆอย่างนี้นะครับ วางให้ห่างน้ำนิดนึงครับเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งเช็ดทีหลัง นะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือดึงสายนี้ออก วิธีการง่ายๆนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เรากด เข้าหาตัวแล้วดึงออกทีละเส้นนะครับ ดึงสองเส้นเลยก็ได้ กดเข้าหาตัวเพราะไอ้ตรงข้อตรงนี้ มันจะเป็นสายแบบชนิดที่ล็อก เราดึงตรงๆเนี่ยไม่ออกนะครับ ดึงสุดแรงก็ไม่ออกนะครับ เราต้องกดเข้าไปประมาณนิดหนึ่งประมาณสัก 2-3 มิลนะครับพอกดเข้าไปเราก็ดึงออกนะครับ ดูกันนะครับ นี่ครับดึงออกแล้วฮะ อันนี้มีน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าในเครื่องเนี่ยมันก็จะมีน้ำ ไม่เป็นไรครับ ขอเช็ดทีเดียวนะครับเนาะก็ วิธีหมุนตัวนี้ออกก็ง่ายๆครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ใช้ข้อมือเราเนี่ยจับอย่างนี้ นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้เข่าหนีบก็ได้นะหรืออาจจะ2คนนะครับ แต่ว่าถ้าคนเดียวเราใช้ข้อมืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาแค่นี้ครับ ไม่ง่ายไม่ได้แน่นมาก มันจะมี ตอนที่หมุนเข้าเนี่ยมันจะสุดเนี่ยเราจะรู้ว่ามันสุดแล้ว นะครับ เราก็หมุนออกนะครับ แล้วก็วางเรียงตามลำดับนะครับเนาะ ส่วนขั้นตอนตรงนี้ วิธี ที่เราจะดึงตรงนี้ออกนะครับไอ้ตรงไส้กรองเนี่ย เราจะต้องงัดตัวนี้ขึ้น แต่ปัญหาคือไอ้เขี้ยวด้านข้างตรงนิ้วชี้เนี่ยฮะ เขี้ยวด้านข้างตรงนี้มันจะเริ่มเสื่อมครับถ้าเรางัดไม่เป็น นะครับ เราจะต้อง ใช้นิ้วกดทั้งสองข้างนี้ไว้แล้วก็งัดขึ้นนะครับ เพราะข้างในเนี่ยมันเป็นสูญญากาศ นะครับ มันต้องให้มีอากาศเข้าไปข้างใน สักนิดหนึ่งมันถึงจะดึงง่ายนะครับ ครับก็เราก็กดอย่างนี้ครับ กดสองข้างของเขี้ยวนะครับ แล้วตรงเขี้ยวมันจะงัดขึ้นได้ตอนได้เองนะครับพออากาศมันเข้าปุ๊บมันก็จะดึงง่าย เห็นครับ ทีนี้อันนี้มันจะมีน้ำอยู่ ตรงนี้ก็เทน้ำทิ้งไปก่อน นะครับ ทีนี้ ตรงที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือไส้กรองนี้นะครับแต่นี้ผมยังไม่หมดนะครับถ้าหมดมันจะดำกว่านี้นะครับแล้วก็มันจะมีสัญญาณเตือนร้อง วิธีที่เราจะ หมุนเอา ฝาครอบสีดำ กับไส้กรองออกเนี่ย เราจับ อย่างนี้นะครับแล้วเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกฝั่งหนึ่งเราก็บิดสวน คือถ้าเราหมุนด้วยข้ออย่างเงี้ยมันอาจจะ ไม่มีแรงในการบิดนะครับถ้าคนที่ข้อไม่แข็งพอ ก็แนะนำว่าให้เรากดลงไปกับพื้นอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับกดลงไปกับพื้น แล้วหมุน หมุนสักสองรอบ360องศาสองรอบนะครับ 2-3 รอบนะครับพอหมุนแล้วเนี่ย เราก็ดึง ไอ้ฝาครอบเนี่ยตรงๆดึงออกแรงนิดนึงตรงนี้ ผู้หญิงก็ดึงได้แต่ ถ้าจะให้ดีก็ผู้ชายก็จะมีข้อในการดึงมากกว่า นะครับแล้วก็ที่แนะนำคือ ด้านในของฝาครอบเนี่ยมันจะมีกระจกที่มันทำงานควบคู่กับ สมาร์ทชิปที่มันอยู่กับไส้กรองนะครับที่มันครอบกันอยู่อย่างเงี้ยครับ เราต้องทำความสะอาดตรงนี้ผมก็ เตรียม แปรงเล็กๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อาจจะใส่น้ำยาล้างจานสักนิดนึง นะครับ ใส่น้ำนะครับแล้วก็ ใส่น้ำ ขัดตรงนี้มันจะอาจจะมีโคลนมีตะไคร่มีนะคราบน้ำเราก็ขัดตรงกระจกเนี่ยให้มันนะครับถ้าเกิดว่ากระจกมันมัว มันจะทำให้ บางทีมันร้องไม่มีสาเหตุนะครับ เราก็ขัดนิดนึงนะครับตรงไหนที่มัน มีความ มีโอกาสสกปรกได้ครับ แล้วเราก็ล้าง นะครับ เท่านี้ครับ เท่านี้ครับสมมุติว่าเราได้ไส้กรองใหม่มาใหม่เนี่ย เราก็ สวมประกอบเข้าไปอย่างนี้เลย คือ เราสวมเข้าไปตรงๆนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ เราก็หมุน ให้มัน ตรงนี้มันยังไม่แนบเห็นไหมครับ มันยังไม่แนบยังมีช่องว่างอยู่ เราจะหมุนจนกว่ามันจะดัง มันเริ่มฝืดแล้ว คือมันหมุนจนแบบ เราจะรู้สึกได้เองมันจะดังกึกมันจะหยุดไปต่อไม่ได้สลักอะครับ ขั้นอยู่แล้วมันดังกึกนะครับเนาะ แนะนำให้ทำความสะอาดด้านในของตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันแช่น้ำอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เกิด ความสกปรกอยู่นะครับ แล้ววิธีวางไส้กรองลงไป นะครับตรงนี้นั้น มันจะมีเหมือนเป็นร่องของมันอยู่นะครับ มันจะพอดีช่องลืมให้ดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีร่องที่เราต้องใส่ลงตรงไปนะครับลงไปแล้วก็จะมี ท่อของท่อน้ำเนี่ย พอดีนะครับ เราก็ ใส่ ถ้ามันตรงช่องเสร็จ เราก็กด การกดลงเนี่ย ออกแรงกดนิดนึงครับ ถ้าเรากดลงไปสุดเนี่ย มันจะดันอากาศข้างในออกทั้งหมดนะครับพอมันดันอากาศข้างในหมดเนี่ยออกทั้งหมดเนี่ย น้ำมันจะไม่ซึมนะครับแล้ววิธี ล็อกไม่ให้น้ำมันซึมเราก็จะใช้วงแหวนตัวนี้ ครอบ วิธีใส่เข้าไปก็คือหมุนทีนี้ตอนล็อกนี่คือต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาจะสุดก็คือดังกึกเหมือนกันกับที่ฝาครอบนะครับ ทีนี้ เปลี่ยนเสร็จแล้ว สายเนี่ย ถ้าเราซื้อสายมาใหม่เนี่ยเราก็แนะนำให้เปลี่ยนสายอันนี้ก็เบสิกพื้นฐานนะครับ วิธีถอดก็เหมือนกันเราจะดึงข้องอตรงๆไม่ได้นะครับข้องอนี้เราดึงตรงๆเนี้ยไม่ได้มันเหมือนกับไอ้ตรงข้อของเครื่องกรองน้ำ เราต้องกดตรงเนี้ย เข้าไป กดไปนิดนึง ครับ ตรงเนี้ยเรากดให้มันยุบ เข้าไปนิดนึงนะครับแล้วมันจะถอดออกง่าย แต่เวลาใส่เราก็ใส่ตรงๆเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับถ้าเราไม่กด เราใส่ไม่สุดนะครับมันจะทำให้น้ำมันซึมออกตามสายอย่างนี้ได้ แล้ววิธีใส่ สาย ผมใส่ให้ดูนะครับ คือบางคนก็จะใส่ ไม่สุดเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะมีสลัก อยู่เห็นไหมครับพอมองเห็นเนาะ ไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่านะครับ เราดันตรงนี้ไปให้สุดให้สุดเลย สุดปุ๊บเนี่ยมันตรงสลักเนี่ยมันจะไปสุดพอดี ถ้ามันไม่สุด น้ำมันจะซึมออกครับ ขั้นตอนถัดไป แล้วก็ใส่ ก่อน นะครับแผงวงจรตัวนี้ถ้ามันไม่โดนน้ำเราก็ไม่ต้องเช็ดนะครับ ยกให้ดูอีกนิดนึง แล้วก็ ปิดฝาครอบ นะครับ ใส่หัวเบี่ยงนะครับแล้วก็ บีบ ทดสอบน้ำเปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณสัก2 ลิตร นะครับ เท่านี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณมากครับ